อันนี้เป็นแม่น้ำ อำเภอปัวนะครับ แม่น้ำใน อำเภอนะครับ สวย นี่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำ ข้างล่างก็จะเป็นถั่วลิสงนะครับข้าวโพด น่าจะเห็นวิวเขานะครับ โอ้น้ำใสมากเลย น่าเล่นมากเลยอ่ะ น่าเล่นมากเลย นี่จะเห็นเป็นเศษไม้ ที่มันมาติดใต้สะพาน มันไปไหนไม่ได้ อุ้ยใสมากเลยสวย มันน่านั่ง ดื่มด่ำแอลกอฮอล์ปิ้งย่างเหลือเกิน รวมตัวสัก 4-5 คนนะจัดเลย โหน้ำใสมากเลยสวย